ไม่ได้ไปถมงานจะของง่ายดอกลาเลย
ดีแล้วเอางานเอางานคนอื่นก่อน
หลายวัน เป็นที่หลายวัน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ดูหนัก
ตั๊กแตนกับทิดหาญนะคะตอนนี้เราอยู่หน้างานอยู่ที่
โคกสวาย
โคกสวายนะคะบ้านโคกสวายตำบลโคกสวายอำเภอโนนไทยเนอะ
ใช่ใช่
อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะคะซึ่งวันนี้เนี่ยเรามารับหน้าที่ถมดินนะคะให้กับเจ๊นงเจ๊นงโคกสวายนะคะ ก็งานนี้งานใหญ่พอสมควรเลยนะคะเพราะว่า ถมของเจ๊นงอย่างเดียวน่าจะพันกว่าเที่ยวนะคะก็ต้องขอบคุณเจ๊นงด้วยที่ให้ความไว้วางใจกับตั๊กแตนทีมนะคะให้มาเอาแมคโครมาขุดแล้วก็ถมดินถม ที่นะคะนี่ น้องน้ำเงินแก้วเรามาแล้ว นะจ๊ะสุดหล่อสุดหล่อน้ำเงินแก้วมาแล้ว
สุดหล่อสุดหล่อ สุดหล่อในทวีปนี่
วันนี้โชเฟอร์น้ำเงินแก้วใครเอ่ย
พี่สมชาย
พี่สมชายแฟนพี่หมวยเนี่ย
สังเกตสังเกตดูนะรถจะเอียงขวานิดนึง
เพราะว่าน้ำหนักฝั่งขวาเยอะอ่ะ
หนักคนครับ
สังเกตดูรถรถจะเอียงฝั่งขวานิดหน่อยนะฮะน้องน้ำเงินแก้วนะฮะเพราะพี่สมชายขับนะฮะแหมว่าบาปกันเนาะ
เอ้ยต้องเย็นต้องตอนเย็นต้องไปดูโชคหนา
แรง
ไง
กำลังเทอยู่นะตอนนี้ ตากแดดแล้วเพื่อนร้อน ตอนนี้เราก็ รับดันดินด้วยนะฮะ ดันดินก็ของรถของคุณพี่สมชายเรานี่แหละนะฮะแต่ตอนนี้ดันโดย คุณหัน
ลุงหัน
ลุงหันนะฮะลุงหัน
วงเล็บที่งอก
พี่งอกของเรา ตอนนี้ก็วันนี้เราใช้รถดำทั้งหมด
สี่ครับ
สี่คัน วันนี้ใช้รถดำทั้งหมดสี่คันแมคโครหนึ่งคันแล้วก็รถไถดันดินหนึ่งคัน นะคะ
ทีมเวิร์กทีมเวิร์ก
ทีมเวิร์ก นี่แตนก็เพิ่งมาถึงอะห่อข้าวมาฝากเขา
ขนม
เอ้ยไม่ใช่ข้าวเป็นขนมจีนพี่นางเหมียวทำขนมจีนมา
ขนม เผื่อใครหิว
มีห่อน้ำปลามา
โอ้โห เตรียมพร้อม
<laughs> เขาโคกอีหลี <laughs> ก็ขอบคุณนะคะเจ๊นงขอบคุณเจ๊นงพี่นงนะคะเมื่อวานนี้เราฝากปลาร้าไปให้พี่นงแล้วขอบคุณมากๆเลย
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
หวังว่าพี่นงจะกินปลาร้าบองแตนนะ <laughs> แซ่บๆติดใจจะได้ จ้างตั๊กแตนทีมมาขุดลอกขุดสระอะไรอีกเนาะ นะคะ
เรียกใช้บริการ
เรียกใช้บริการติดต่อที่ฐานได้เลยเบอร์โทร
ศูนย์เก้าสามห้าสี่หกศูนย์เจ็ดศูนย์สองครับ
จ้า ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เรียกตั๊กแตนทีมใช้บริการนะคะโทรหาที่ฐานได้เลยเน้นโทรนะคะเน้นโทร
ครับ